อย่างเงียบอย่างเงียบมีเท่าไหร่ไฟให้หมด สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละเอาละเอาละ
ขอขอบพระคุณครับคุณนิติกรครับและในโอกาสนี้ครับผมขอขอบพระคุณผอ.ฟ้าพรทิพาสุภัทนุกูลครับท่านประธานกิตติคุณพิธีประกาศรางวัลและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลในช่วงนี้ครับและลำดับถัดไปครับจะเป็นการมอบรางวัลต่อเนื่องนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการกิตติมศักดิ์นะครับเพื่อมอบรางวัลให้แก่ศิลปินดารานักร้องนักแสดงที่ผ่านการพิจารณาการคัดเลือกตามลำดับนะครับลำดับแรกครับผมขอเรียนเชิญเภสัชกรหญิงสิรินยาพงษ์ประยูรประธานกรรมการบริหารบริษัทเซลิเซ่แมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัดด้านบนเวทีครับเพื่อให้เกียรติมอบรางวัลในช่วงนี้ครับ และสำหรับรางวัลแรกในช่วงนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณอโนไทยอเนกลาภหรือคุณเต๋าครับลิเกคณะศรรามน้ำเพชรสาขาศิลปินลิเกดีเด่นแห่งปี เสียงมาครับ เรียนเชิญคุณเต่าครับกล่าวความรู้สึกเล็กน้อยบริเวณโพเดียมด้านซ้ายมือเลยครับ
ฮัลโหล ขอบคุณผู้ให้กำเนิดครับ ขอบคุณ ครูบาอาจารย์ที่มอบวิชาให้ครับ ขอบคุณ ทุกที่ที่ไปทำมาหากินครับ ขอบคุณ กระแสโซเชียล ขอบคุณแรงผลักดันจาก ทุกคนที่มองเห็น ขอบคุณที่มองเห็นครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณเต๋าอีกครั้งครับ และลำดับถัดไปครับขอแสดงความยินดีกับคุณพิสิทธิ์สุริยะนิธิกุลหรือคุณเบลครับลิเกคณะศรรามน้ำเพชรสาขาศิลปินลิเกดีเด่นแห่งปี เรียนเชิญคุณเบลครับกล่าวความรู้สึกบริเวณโพเดียมด้านซ้ายมือเลยครับ
สวัสดีครับ เต๋าพูดไปหมดแล้วครับเมื่อกี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่ให้เบลได้มีส่วนร่วมนะครับ เข้าร่วมรับรางวัลนะครับพญาสุวรรณนาคราชอวอร์ดนะครับ ก็ผมจะมีวันนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีพ่อแม่มนต์รักดวงแก้วทีมงานศรรามน้ำเพชร แล้วก็ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ขอบคุณที่ทำให้เบลมีวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ผมเชื่อว่าศิลปินลิเกดีๆยังมีอีกหลายคนนะครับ แต่ถ้วยรางวัลอันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เบลคนเดียวนะครับ แต่ถ้วยรางวัลอันนี้เป็นรางวัลของลิเกทุกๆคนในประเทศไทย แล้วก็เป็นของพวกคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจผมครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเบลอีกครั้งหนึ่งครับ และในโอกาสนี้ครับลำดับถัดไปครับขอแสดงความยินดีกับคุณอาทิตย์บุญประกอบหรือคุณบาสครับลิเกครับศรรามน้ำเพชรสาขาศิลปินลิเกดีเด่นแห่งปีครับขอเรียนเชิญคุณบาสนะครับกล่าวความรู้สึกเล็กน้อยครับ
โลโลขอบคุณเวทีอันทรงเกียรติมากนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย ปกติเคยขึ้นแต่เวทีลิเก แต่ว่ามาครั้งนี้ได้รางวัลอันทรงเกียรติ อย่างที่เต๋าพูดเบลพูดนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่มีพ่อแม่ ไม่มีลิเกศรรามน้ำเพชร ผมไม่มาถึงจุดนี้แน่นอนครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณคุณบาสครับผมลำดับถัดไปครับขอแสดงความยินดีกับคุณอนิสาพันรอดหรือคุณนุ่นเนตรชนกดำดงครับสาขาศิลปินลิเกดีเด่นแห่งปีครับเรียนเชิญคุณนุ่นครับกล่าวความรู้สึกด้านซ้ายมือครับ
เออ ไปยืนตรงอื่นกันไหม ค่ะก็ เป็นรางวัลที่มีค่าค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้รับรางวัลวันนี้นะคะ ขอบคุณ เวทีศรรามน้ำเพชรค่ะ พ่อครูแม่ครู เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ได้มีรางวัลและได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ ขอโทษทีค่ะ <laughs> ก็จะรักษาความดีไปตลอดนะคะ จะเอารางวัลกลับไปฝากพ่อกับแม่ค่ะ ไม่มีอะไรนอกไปจากคำว่าขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนุ่นเนตรชนกอีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอขอบ